สำนักงานควบคุมโรคที่ 9 นะคะ แนะวิธีรู้ลดเลี่ยงป้องกันฝุ่น PM 2.5 ค่ะ อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยส่งผลให้เกิดมะเร็งปอดได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมารวมถึงประเทศไทยนั้นเกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 สูงเกินค่ามาตรฐานนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ได้แก่เด็กเล็ก เด็กนักเรียน ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัวรวมไปถึง ผู้ที่ต้องปฏิบัติงานหรือออกกำลังกายในสถานที่กลางแจ้ง ถ้าหากว่าได้รับมลพิษจากฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกาย ก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยจากโรคภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือดและโรคหัวใจเรื้อรัง โรคปอดเรื้อรัง และมะเร็งปอดได้ค่ะ โดยนายแพทย์วิชัยวิษณุโยธินนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมาได้กล่าวถึงฝุ่น PM 2.5 ว่า เป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน เกิดจากควันเผาไหม้ของโรงงานอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้า ไอเสียจากรถยนต์หรือจากการจราจร การเผาในที่โล่งทำให้ฝุ่น PM 2.5 สามารถแพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือดและแทรกซึม สู่กระบวนการทำงานในอวัยวะต่างๆของร่างกาย ซึ่งผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ได้แก่เด็กนักเรียน ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะซึ่งผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 จะเพิ่มระดับความรุนแรงต่อสุขภาพร่างกาย จากการสะสมของฝุ่นละอองภายในปอดเป็นระยะเวลานานค่ะ โดยระดับของอาการจะรุนแรงแตกต่างกันไปดังนี้นะคะ 1. ไอ จาม และภูมิแพ้ 2. โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง 3. โรคหลอดเลือดและหัวใจเรื้อรัง 4. โรคปอดเรื้อรัง และมะเร็งปอด พบในกรณีที่สูดเอาฝุ่นละออง PM 2.5 สะสมเข้าไปเป็นระยะเวลานาน ทำให้มีอาการไอเรื้อรัง มีเสมหะมากหมดเรี่ยวแรง หายใจลำบาก เหนื่อยหอบ ซึ่งอาจจะรุนแรงแล้วก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งที่อาจจะลุกลามไปทั่วปอด เกิดเป็นมะเร็งปอดได้นะคะ โดยนายแพทย์วิชัยวิษณุโยธินได้กล่าวต่อไปว่าวิธีการปฏิบัติให้ปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 ก็ทำได้โดยรู้ตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้งก่อนเดินทางออกจากบ้าน ผ่านการติดตามสถานการณ์ฝุ่นละออง ขออภัยค่ะ PM 2.5 ในแอปพลิเคชัน Air for Thai นะคะ และเพจคนรักอนามัยใส่ใจอากาศ PM 2.5 หรือติดตามข่าวสารตามช่องทางต่างๆของหน่วยงานด้านสาธารณสุขค่ะ ลดนะคะก็คือการลดการสร้างมลพิษ ลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเช่น จุดธูปเผากระดาษปิ้งย่างที่ทำให้เกิดควัน การเผาใบไม้เผาขยะเผาพืชผลทางการเกษตรเป็นต้น และเลี่ยงนะคะก็คือการหลีกเลี่ยง การเข้าไปในสถานที่ที่มีฝุ่นละอองสูง การอยู่กลางแจ้งหรือว่าทำกิจกรรมนอกอาคารเป็นเวลานาน ในช่วงที่ฝุ่นละออง PM 2.5 มีปริมาณมากกว่า 26-37 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันฝุ่นละอองในอากาศ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรไปที่หมายเลข 1422 ค่ะ